สวัสดีครับ พบกับผมจัน The 39 อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนลงเพจ Pes 16 กันนะครับ นี่อย่างแรกเลยคือต้องขอโทษนะฮะ ที่นานแล้วไม่ได้อัพวิดีโอคลิปอะไรลงเลยฮะ นี่ฮะ เว็บก็มาจากเว็บนี้ฮะ ซึ่งชื่อเว็บอะไรเนี่ย gameloadza.com นะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับเว็บดีๆนี่นะฮะ ที่นำเพจดีๆมาให้โหลดนะฮะเพื่อไม่ทำให้เสียเวลามาดูวิธีโหลดกันเลยฮะ นี่ฮะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดเงี้ยมีรูปกระต่ายตรงนี้ไง กดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดไปแล้ว นี่ฮะ ดูที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไปก็ที่มันยังไม่ขึ้นสักทีก็ให้รอกันฮะเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเอง แล้วก็เราก็กดดาวน์โหลดไป แต่สำหรับผมดาวน์โหลดไปแล้ว อาจจะบอกว่าไม่ทราบขนาดอะไรเงี้ย ก็ดาวน์โหลดไปนะฮะ เดี๋ยวมันดาวน์โหลดเสร็จเองมันก็ขึ้นให้เองประมาณขนาดก็เนี่ยฮะ ประมาณ 6.4 จิกที่นี้เลย ส่วนนี่ฮะ รหัสที่จำเป็นต้องใช้ในการแตกไฟล์นะฮะ ส่วนสมมุติว่าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไอไฟล์ตัวนี้มา นี่เนี่ยไฟล์ตัวนี้มาที่เป็นไฟล์ WinRAR ตัวนี้ฮะ ให้เราทำการแตกไฟล์ไปก่อนเลย ซึ่งการแตกไฟล์ครั้งแรกอาจจะไม่ต้องใช้ไอ้ password ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมบอกเอ้ยไอ้สัตว์ไหนบอกว่าให้ใช้ password ว่าต้องใช้ฮะ นี่ฮะ ต้องใช้คือตอนแรกจะไม่มีไฟล์ตัวนี้นะฮะ Pes 16 เนี่ย part .1.0 เนี่ยยังไม่มี หลังจากนั้นเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์อันแรกนี่เลยทำแตกไฟล์เหมือนเดิม แล้วคราวนี้มันจะมีรหัสมาให้เราใส่นะฮะ เนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ยเราก็กดใส่รหัสไป เราแตกไฟล์มาก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับผม นี่เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มา แล้วก็ให้ทำการเปิดไฟล์ที่เราลงเกมเอาไว้ครับของคุณลงเกมไว้ที่ไหนก็ไปหามาเลยส่วนของผมก็ลงไว้ใน C ครับผม หาแบบนี้ ให้เข้าไปที่ไฟล์อันแรกเลยฮะ นี่ลงไปเลย นี่ฮะ ให้ไฟล์เข้าไปที่ไฟล์ที่เขียนว่า 0.1 อะไรเนี่ย เข้าไปแล้วทำการก๊อป เราลากมันลงมาเลยนะฮะ ลากมันลงมาเลย ส่วนของผมลงไปแล้วไม่ลงซ้ำนะฮะ จะเสียเวลาเอา ส่วนของใครที่ขึ้นไม่เหมือนผมก็อย่าไปตกใจนะฮะ ซึ่งผมแบบลงเพจไว้เยอะแยะมากมาย <laughs> หลายอันมากพอลงเสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่2นะฮะ นี่ที่เขียนว่าดักตัวนี้ลงเข้าไปเนี่ย จะมีไฟล์หลายๆอันอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องเข้าไปที่document ตรงนี้นะฮะ เข้าไปแล้วหาไฟล์ที่เป็นของ Pes 16 นะฮะ ชื่อไฟล์เนี่ยชื่ออะไรนะ โคนามิเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็กดไปที่ Pes 16 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เนี่ย ดักที่มันเขียนให้หรือเปล่าวะใช่เปล่าหรือเซฟวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยนี่กูมั่วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดักไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันมีแค่อันเดียวอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ น่าจะเอาไว้ที่ save นะฮะไว้ที่ save ไว้ที่ save ฮะไว้ที่ save ถ้าไม่ได้ก็เอาไปไว้ที่ดักอีกทีแล้วกัน <laughs> นี่ครับทำการ ก๊อปไปแล้วลากไปทับไปเลย หลังจากนั้นก็เข้าเล่นเกมได้เลยฮะ ซึ่งวิธีเข้าเล่นเกมไม่ใช่ไอเข้าให้ตัวเดิมนะฮะอย่าเพิ่งผมลืมบอกไปอีก ให้เข้าไป ใน นี่ฮะ ตรงที่เป็นเขียนไอ้รูปไฟล์เขียนว่าอะไรนะ ดันอะไรดันสุริยาสักอย่างเนี่ย <laughs> ตรงนี้เลย ให้เข้าไปในเกมเข้าเกมในนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าดูเลยว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเค โหลดช้าหน่อยก็ขออภัยนะฮะฮะเห็นไหมหน้าต่างก็จะขึ้นมาแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะฮะเผื่อบางทีเดี๋ยวแม่งเจอเพลงติดลิขสิทธิ์อีกซวยหา ขอโทษนะฮะที่ขอเล่นไปแบบเงียบๆแล้วกันเข้าไป แค่จะให้มาดูว่า ขึ้นโหมดไทยลีกจริงไหม เข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งเพจตัวนี้ก็อาจจะลงตัวไม่ครบมั่งก็ อย่าว่ากันนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนอัพเอาแต่เขาเอาของฟรีไม่แจกให้ก็ดีแล้วฮะ เข้าไปครับผม แต่ผมว่าขนาดนี้มันก็คงจะใช่แล้วล่ะนี่ฮะลีก โตโยต้า <laughs> นี่เลยมีทีมเนี่ยอาร์มี่ยูไนเต็ดครับบางกอกการ์ด บางกอกอะไรยูไนเต็ด BEC เทโรศาสนะบุรีรัมย์ ชัยนาท ไอ้นี่อะไรไอ้เชียงรายเหรอ ชลบุรีเมืองทองเห็นฮะตอนนี้ไทยลีกเต็มไปหมดเลย ลงเล่นได้แน่นอนครับ ลองดูอ่ะผมลองเล่นเมืองทองแล้วกัน เมืองทองเจอใครอาเจนแล้วกันนะ <laughs> เสือบๆดูนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้มันน่าจะตัดเพลงออกไปแล้วน่าจะฟังได้นะ
Conclusion of the pre-game formalities. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis
ลองสักหน่อย นึง ปึ๊บ โอเคโอเค
is Jim Beglin. Well, I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and thank you very much for that.
ชุดก็น่าจะ ไม่สุดนะ ชุดผมไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่านะน่าจะใหม่นะฮะ
Reckon is pivotal. It's going to be the little cheat
เอาหาทางไปไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยโอ้
Gerrard,
ย
uncompromising and ready to tackle anything that moves, and he does so with tenacity and grit.
เฮ้ย เอาโฉบ ได้ สวยสิ โห
It shouldn't take long for him To make his mark. Be the obvious choice, wouldn't he?
<laughs>
He certainly has all the right qualities.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
He's managed to put himself offside.
ล้ำหน้าเหรอ โอเค โอเค สรุปว่าได้ประมาณนี้ โอเค ถือว่าได้แล้วกันนะฮะขอออกเลยแล้วกัน ส่วนใครที่ชอบวิดีโอนี้ผมก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วน Subscribe ที่ได้ซับมาก็ขอบคุณนะฮะ ที่มาซับเป็นกำลังใจให้กับผม ขอบคุณกันมากนะครับ มาเป็นเพื่อนด้วยกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ